สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการสวนอาหารนะครับตอนนี้ก็อยู่ในพื้นที่ปลูกบริเวณหลังบ้านของผมนะครับที่ผมเรียกว่าพื้นที่สวนอาหารนะครับ วันนี้ก็ลงมาบริเวณสวนหลังบ้านในช่วงบ่ายนะครับแดดก็แรงนิดนึงนะครับวันนี้ ก็แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตกลงมาหนักใช้ได้เลยนะครับทางจังหวัดตรังบ้านผมนะครับเมื่อคืนเนี่ยตกใช้ได้เลยนะครับ ก็วันนี้ลงมาพื้นที่บริเวณหลังบ้านเนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆมาดู วิธีการ ให้ปุ๋ยต้นไม้ของผมอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าจะทำอยู่นานแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ลงมือทำไปเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับคือวิธีการให้ปุ๋ยแบบนี้เนี่ยที่ผมเรียกว่าท่อส่งปุ๋ยนะครับ หรือ fertilizer bypass นะครับที่ผมตั้งชื่อให้เขานะครับ ผมจะทำให้เฉพาะกับต้นทุเรียนนะครับต้นทุเรียนเพราะว่าผมพยายามจะดูแลทุเรียนที่ผมปลูกไว้เนี่ย ในการให้ปุ๋ยอะไรต่างๆเนี่ยให้เขาได้รับปุ๋ยอย่างเต็มที่หน่อยนะครับ เพราะว่าต้นไม้อื่นเนี่ยมันไม่ค่อยบอบบางเท่าไหร่นะครับในการดูแลอะไรเขาเนี่ยปลูกเขาไปก็ให้ปุ๋ยบนดินไปอะไรไปดูแลเบื้องต้นเนี่ยเขาก็เจริญเติบโตของเขาได้แต่ว่าสำหรับทุเรียนเนี่ยนะฮะอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหลังผมตอนนี้เนี่ยก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับตอนนี้ก็ ตัดลงมารับประทานกันได้แล้วนะครับตอนนี้เจ้าต้นนี้นะครับ ก็ ผมก็คิดวิธีการให้ปุ๋ยแบบนี้นะครับเพื่อ ให้ปุ๋ยเนี่ยเขาลงไปสู่ชั้นดินเนี่ยแล้วก็ให้ราก ดูดซับอาหารจากปุ๋ยเนี่ยได้อย่างเต็มที่นะครับสำหรับทุเรียนที่ผมคิดวิธีนี้นะครับ ก็คือการนำท่อ pvc นะครับ ขนาดสองนิ้วนะครับ ท่อขนาดสองนิ้วแล้วก็ผมก็ตัดให้เขามีความยาวอยู่ที่แปดสิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ สังเกตว่า ปลายด้านหนึ่งเนี่ยผมจะตัดให้เขา เป็นลักษณะ slope ปลายแหลมนะครับ เพื่ออะไรตรงนี้เพื่อ ใช้ในการปักลงไปในดินนะครับ แล้วก็ช่วงที่ผมเจาะรูสังเกตว่าผมจะเจาะรูไว้ตรงปลายเนี้ยนะครับปลายของท่อที่มีความยาวแปดสิบเซนเนี่ยผมจะวัดขึ้นมาจากก่อนที่จะตัด slope ปลายแหลมเนี่ยผมวัดขึ้นมายี่สิบเซนนะครับแล้วก็เจาะรูพรุนนะครับ เจาะรูพรุนตรงนี้เพื่อให้เวลาผมใส่ปุ๋ยน้ำลงไปในนี้ ทางนี้นะครับ ปุ๋ยน้ำก็ค่อยๆไหลซึมออกจาก รูพวกนี้ที่ผมเจาะไว้นะครับไหลซึมออกลงไปสู่ ดินชั้นล่างนะครับที่เราปักลงไปอยู่ประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรเนี่ยครับก็ เพื่อช่วยให้ ปุ๋ยน้ำแรงต่างเนี่ยมันเก็บกักอยู่ในดินนะครับลดการระเหยของปุ๋ย สำหรับวิธีการที่เราลดปุ๋ยน้ำลงบนหน้าดินเนี่ยอาจจะมีการระเหย ของปุ๋ยน้ำ ทิ้งไปบ้างนะครับแต่วิธีนี้เนี่ยอาจจะช่วยให้ เป็นการเก็บกักปุ๋ยไว้ในดินได้ดีขึ้นนะครับที่ผมคิดไว้นะครับก็ เป็นการทำครั้งแรกนะครับ ก็ต้องรอดูผลว่าผลของมันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับก็ ไม่รู้จะได้ผลดีขนาดไหนนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดู ที่ผมทำไว้แล้วนะครับทำไว้ตอนนี้ทุเรียนเนี่ยก็ที่เป็นต้นที่ให้ผลผลิตแล้วก็ต้นใหญ่แล้วเนี่ยอยู่สามต้นนะครับเรียงกันตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเจ้าต้นเล็กๆที่ผมเพิ่งเริ่มปลูกแล้วก็ต้นที่มีอายุประมาณสองปีกว่าๆสองปีสามปีอะไรอยู่ทางด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดู เจ้าพวกนั้นเนี่ยผมปักท่อส่งปุ๋ย ไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับนี่ก็เป็นลักษณะของท่อส่งปุ๋ยนะครับ ที่ผมทำเพื่อให้ปุ๋ยทุเรียนนะครับที่ผมปลูกไว้นะครับ ท่อส่งปุ๋ยจุดประสงค์มันก็คือ การส่งปุ๋ยน้ำลงไปเก็บกักไว้ในท่อนะครับแล้วก็ มันจะไหลซึม ไปตามช่องรูที่ผมเจาะไว้ตรง ใต้ดินตรงนี้ครับตอนนี้ผมตอกจมแล้วนะครับ ผมตอกจมลงไปยี่สิบเซนลักษณะ ท่อเอียงเล็กน้อยนะครับ เอียงท่อเล็กน้อยนะ แล้วก็เมื่อเราใส่ปุ๋ยน้ำเข้าไปเนี่ย ดินผิวดินผนังดินที่ปิดกั้นตรงรูท่อเนี่ย น้ำก็สามารถซึมออกได้นะครับซึมออกได้ซึมลงสู่ ใต้ชั้นดินนะครับ เนี่ย ปุ๋ยน้ำอะไรต่างๆก็จะเก็บกักอยู่ใต้ชั้นดินได้นานขึ้นนะครับ กับการที่เราให้ปุ๋ยน้ำบนดินเนี่ยอาจจะมีการระเหยของ ปุ๋ยน้ำออกไปบ้างนะครับแต่ตรงนี้ผมคิดเอาไว้ว่าการเก็บกักของปุ๋ยเนี่ยน่าจะอยู่ได้ยาวนานขึ้นแล้วก็ รากของทุเรียนเนี่ยรากของพืชต่างๆเนี่ยก็น่าจะดูดซับปุ๋ยได้ดีขึ้นนะครับที่คิดไว้นะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ ก็เป็นการทดลองทำครั้งแรกนะครับ นี่ครับเพิ่งติดตั้งเสร็จไป ก็ติดตั้งไว้กับทุเรียนทุกต้นนะครับที่ผมปลูกไว้ตรงบริเวณสวนหลังบ้านนะครับ เนี่ย ต้นนี้ก็ผมปลูกคู่ไว้นะครับเพราะอีกต้นหนึ่งเนี่ย ดูลักษณะแล้วเนี่ยรากก็จะไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะครับรากไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่พยายามดูแลอยู่นะครับ ต้นก็ค่อนข้างดูแค่เกลนไปหน่อยนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมปลูกต้นคู่ขึ้นมานะครับ ปลูกแฝดเลยนะครับ เนี่ยก็ติดตั้งท่อส่งปุ๋ยนะครับ หรือที่ผมเรียกว่า fertilizer bypass นะครับ เนี่ย ก็ติดตั้งท่อให้มีลักษณะเอียงเล็กน้อยนะครับ ต้นพวกนี้เนี่ยก็ปลูกอายุปลูกได้ไม่ถึงปีนะครับต้นพวกนี้ก็ซื้อต้นพันธุ์มาปลูกบ้างแล้วก็เพาะจาก เมล็ดจากต้นที่อยู่หน้าบ้านนะครับ เขา ให้ผลมาแล้วก็ ทานไปแล้วก็จะมีเมล็ดที่มัน มีลักษณะ สมบูรณ์หน่อยนะครับก็เอามาเพาะนะครับ เนี่ย ก็ติดตั้งไว้กับทุกต้นนะครับ สำหรับ fertilizer bypass นะครับหรือว่าท่อส่งปุ๋ยนะครับ นะครับ บาง บางกอเนี่ยผมก็ บางจุดปลูกเนี่ยผมก็จะปลูกเป็นต้นคู่ขึ้นมานะครับ ทดลองดูทั้งต้นเดี่ยวต้นคู่นะครับลองปลูกดูนะครับอันนี้ยังเป็นต้นที่อายุไม่ถึงปีนะครับพวกนี้ ตรงจุดนี้เนี่ย ก็มีประมาณ แปดถึงเก้า ต้นนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดู ต้นที่ให้ผลผลิตแล้วนะครับของผม ต้นนี้ก็มีอายุประมาณ ปีหนึ่งนะครับต้นนี้ประมาณปีหนึ่งนะครับผมปลูก น่าจะช่วงปีที่แล้วนะครับ จำเวลาแน่นอนไม่ได้นะครับ เนี่ย ก็ติดตั้งไว้กับ ใต้โคนต้นของทุกต้นนะครับ ถ้าเป็นต้นที่มี อายุ ประมาณสองปีเนี่ยเนี่ยประมาณต้นประมาณนี้ฮะ ผมก็จะติดตั้งตัวท่อส่งปุ๋ยเนี่ย ไว้มากกว่าหนึ่งแท่งนะครับ มากกว่าหนึ่งท่อนะครับตอนนี้ก็เป็นสองท่อซ้ายขวานะครับ เพราะผมติดตั้งแนวนี้เนี่ยเพราะว่ามันจะได้ไม่เกะกะเพราะว่าถ้าติดตั้งแนว เอียงมาฝั่งทางเดินเนี่ย มันจะ เกะกะเวลาเราเดินผมตัดหญ้าอะไรต่างๆนะครับเดินมาลดน้ำอะไรต่างๆก็ติดตั้งเป็นแนวทางยาวของการปลูกนะครับ แนวทางยางของ ร่องปลูกเนี่ยเนี่ยผมจะปลูกยาวไป นะครับเดี๋ยวพอทุเรียนเขาเจริญเติบโตเต็มที่เนี่ยอาจจะมีเอา ต้นไม้อื่นออกบ้างนะครับ อย่างมะพร้าวอย่างขนุนอะไรต่างๆเนี่ยก็เอาออกบ้างที่มัน อาจจะ บังร่มใบของทุเรียนนะครับ อาจจะเก็บทุเรียนไว้หน่อยนะครับ ก็จะมีอีกต้นหนึ่งตรงนี้นะครับ ต้นนี้ก็อายุปลูกก็ ไม่ถึงปีนะครับต้นนี้เกือบเกือบปีแล้วนะครับ เนี่ย ก็ติดตั้งท่อส่งปุ๋ยเรียบร้อยนะครับ ต้นนี้ก็เพิ่งซ่อมปลูกไปนะครับ เนี่ยฮะก็จะมีพวกหอยทากแรงต่างมานะครับ จับเขา ทิ้งไปนะครับ เนี่ยก็ติดตั้งให้เอียงเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูต้นใหญ่นะครับเนี่ย ต้นที่ให้ผลผลิตแล้วของผมเนี่ยครับ นี่ครับ ก็ให้ผลผลิต ปีนี้เนี่ยได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่ามันติดช่วงแล้งที่เขาติดดอก แล้วก็ดอกก็ร่วงหล่น ลงไปเยอะมากเลยนะครับ ปีนี้ก็ได้ไม่กี่ลูกนะครับก็เก็บไว้ทานนะครับปีนี้นะครับ ก็สำหรับ ต้นนี้เนี่ยผมติดตั้ง ท่อส่งปุ๋ยไว้สามท่อนะครับเนี่ย ติดตั้งไว้สามท่อส่วน เจ้าต้นทางโน้นเนี่ยติดตั้งไว้สองท่อเพราะว่ามันจำกัดที่ พื้นที่ทางเดินนะครับ ทางเดินถ้าไปติด ตรงฝั่งตรงข้ามโน้นมันก็จะติดทางเดินนะครับก็ติดแค่สองท่อก็พอนะครับ แล้วก็เราอาจจะใช้วิธีการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบบ้างนะครับ ให้ปุ๋ยเมล็ดบนผิวดินบ้างนะครับ ปุ๋ยน้ำที่ผมจะให้กับท่อส่งปุ๋ยเนี่ยก็เสริมเข้าไปนะครับ เสริมเข้าไป เนี่ยครับ สำหรับต้นนี้ก็เป็นต้นใหญ่ปลูกพร้อมกับต้นที่ติดลูกแล้วนะครับแต่ต้นนี้เนี่ยติดดอกแล้วก็ร่วงลงหมดนะครับช่วงปีนี้นะครับ ไม่ได้ผลผลิตลูกเลยนะครับต้นนี้ ก็เดี๋ยวดูแลกันใหม่ในปีหน้านะครับในฤดูกาลหน้า นะครับก็ติดตั้งท่อส่งปุ๋ยไว้ สามท่อเลยนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ติดตั้งท่อส่งปุ๋ยนะครับหรือ fertilizer bypass นะครับที่ผมเรียกเขานะครับ ให้เพื่อนๆดูว่า มีวิธีการติดตั้งลงดินยังไงนะครับ ที่ผมออกแบบไว้เนี่ยที่ผมเจาะรูวัด ความยาวท่ออะไรต่างๆไว้เนี่ยเดี๋ยวไปดูกันครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับเมื่อกี้เราก็ได้ไปดูท่อส่งปุ๋ยนะครับที่ผมติดตั้งอยู่ ใต้โคนต้นทุเรียนที่ผมปลูกไว้ในสวนหลังบ้านนะครับ ก็ตอนนี้ก็ติดตั้งครบทุกต้นแล้วนะครับ ก็มีทั้งต้นที่เพิ่งเริ่มปลูกนะครับต้นที่มีอายุต้นปีหนึ่งปีกว่าสองปีกว่านะครับแล้วก็ต้นที่ติดลูกแล้วนะครับสำหรับต้นที่ติดลูกแล้วเนี่ยผมจะติดตั้งท่อส่งปุ๋ยเนี่ยอยู่สามท่อนะครับ ครอบคลุมบริเวณรอบโคนต้นเขานะครับเพราะว่า ต้นที่ติดลูกลูกแล้วเนี่ยมีขนาดลำต้นใหญ่นะครับมีการแผ่กิ่งก้านสาขาออกไปกว้างแล้วเนี่ย การเดินของรากเขาเนี่ยค่อนข้างออกไปไกลแล้วออกไปกว้างแล้วนะครับผมก็จะติดตั้งท่อส่งปุ๋ยเนี่ยให้ครอบคลุมพื้นที่เขาหน่อยนะครับสำหรับ ต้นที่ติดลูกอยู่บริเวณหลังบ้านนะครับแต่มีอีกต้นหนึ่งครับอยู่บริเวณหน้าบ้าน ต้นนั้นเนี่ยมีอายุเกือบยี่สิบปีแล้วสิบกว่าปีนะครับก็การเดินของรากเขาเนี่ยจะค่อนข้างกว้างออกไปมากแล้วนะครับผมจะติดตั้งท่อส่งปุ๋ยเนี่ยอยู่สี่ท่อนะครับ สี่มุมนะครับ ครอบคลุมพื้นที่การเดินของรากเขาเลยนะครับ ก็ ต้นที่มีอายุต้นต่างกันเนี่ยผมก็จะติดตั้งระยะห่างของท่อส่งปุ๋ยเนี่ยต่างกันด้วยนะครับสำหรับต้นที่เพิ่งเริ่มปลูกเนี่ยหรือต้นที่มีอายุต้นปีหนึ่งเนี่ย ผมจะติดตั้งท่อส่งปุ๋ยห่างจากโคนต้นเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมจะสมมุติเจ้าท่อนี้เป็นต้นทุเรียนนะครับที่ผมปลูก นี่คือท่อส่งปุ๋ยที่ผมทำขึ้นนะครับเนี่ยฮะก็จะเอาด้านที่เจาะรูพรุนแล้วก็ ตัด slope ปลายแหลมเนี่ยปักลงดินนะครับ ก็จะห่างจากโคนต้นเนี่ยสำหรับต้นที่มีอายุปีหนึ่งหรือต้นที่เพิ่งเริ่มปลูกอายุไม่ถึงปีเนี่ยห่างมา ยี่สิบถึงสามสิบ เซนก็วัดระยะเนี้ยครับ วัดออกมา ยี่สิบถึงสามสิบ เซนแล้วก็ปักท่อส่งปุ๋ยลงไปนะครับ สำหรับต้นที่ มีอายุ สองปีนะครับสองปีกว่าผมก็จะยืดระยะมันออกมาเพราะว่าการเดินของรากเนี่ยสำหรับต้นที่มีอายุเยอะเนี่ยรากก็จะเดินออกไปไกลขึ้นนะครับ สำหรับต้นที่อยู่หน้าบ้านเนี่ย ผม ที่อายุเกือบยี่สิบปีเนี่ย เขาให้ผลผลิตมาหลายรุ่นแล้วต้นนั้นนะครับก็จะมีลำต้นที่ใหญ่หน่อยแผ่กิ่งก้านสาขาออกไปไกลนะครับผมจะติดปักท่อส่งปุ๋ยเนี่ยห่างออกจากโคนต้นเนี่ยประมาณเมตรหนึ่งถึงเมตรกว่าไม่เกินเมตรยี่สิบเซนนะครับอยู่ประมาณนั้นนะที่ผมปักไว้สี่ท่อนะครับ สำหรับ ต้นที่มีอายุ สองปีกว่าก็จะห่างออกมาหน่อย ห่างออกมาประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ เซนนะครับยืดระยะปักออกมา ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะปักท่อส่งปุ๋ยเจ้าต้นนี้ครับต้นที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ย ต้นนี้เนี่ยเป็นทุเรียนหมอนทองนะครับต้นอายุต้นประมาณสามปีนะครับผมปลูกตอนนั้นก็ สามปีหรือสามปีนิดๆนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ แต่ปีนี้เนี่ยเขาไม่ได้ติดดอกนะไม่ติดดอกผลให้เรา ผมปีหน้าเนี่ยผมคาดว่าจะดูแลเขาให้ดีขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะครับแล้วก็ ลองดูนะครับเผื่อว่าอาจจะติดดอกได้แล้วนะครับอายุสามปีกว่าๆเนี่ยสำหรับทุเรียนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ปักท่อส่งปุ๋ยเจ้าต้นนี้เนี่ย สองท่อนะครับปักไว้สองท่อเดี๋ยวจะปักให้เพื่อนๆดู ในการปักท่อส่งปุ๋ยเนี่ย ผมก็จะมีท่อนำปักนะครับ เนี่ยจะเป็นท่อนำของผมที่ผมทำขึ้น ก็คือ ปาด slope ปลายแหลมเหมือนกันนะครับเป็นท่อขนาดสองนิ้วเหมือนกันแล้วก็ วัดระยะจาก ปลายท่อด้านหนึ่งมายี่สิบเซนนะครับแล้วก็ขีดดินสอไว้ mark ไว้นะครับเพื่อว่าเวลาผมปักนำเนี่ยผมจะดูระยะเนี้ยปักลงลึกลงไปจนถึงยี่สิบเซนก็พอแล้วแล้วก็บิดท่อเล็กน้อยให้ดินมันติดอยู่ใน ช่องรูของท่อนำเนี่ยเพื่อดึงดินขึ้นนะครับแล้วก็ไปเคาะดินออกแล้วก็ รู ตรงโคนต้นของเราจะเป็นรูกลวงนะครับเราก็จะเอาท่อส่งปุ๋ยที่ผม ที่ทำขึ้นเนี่ยครับที่เจาะรูพรุนเนี่ยเอาด้านรูพรุนปาด slope ปลายแหลมเนี่ยปักลงไปในในใน ช่องรูนั้นนะครับที่เราใช้ท่อนำปักไปเมื่อกี้นะครับก็มันจะได้ระยะยี่สิบเซนพอดีนะครับตอกให้มันแน่นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เอาดินกลบขอบขอบท่อนะครับ เมื่อเรา ใส่ ปุ๋ยน้ำลงไปนะครับ ปุ๋ยน้ำก็ใส่ให้เต็มเลยครับผมจะใส่ให้เต็มท่อแปดสิบเซนนี้เลยปุ๋ยน้ำมันก็จะค่อยๆซึม ออกจากรูท่อ รูพรุนที่ผมเจาะตรงปลายท่อตรงนี้นะครับ เพราะว่าพอเราปักไปในดินแล้วเนี่ย ตัวผนังรูของดินเนี่ยก็จะแนบติดกับกับรูพวกนี้นะครับ ผนังของดินที่เราเจาะเมื่อกี้เนี่ยก็จะแนบติดกับรูพรุนพวกนี้ แล้วปุ๋ยน้ำของเราเนี่ยปุ๋ยน้ำที่ผมใส่ลงไปเนี่ยมันจะค่อยๆซึมออกจากรูนี้นะครับซึมออกไปเรื่อยๆนะครับ เก็บกักอยู่ในดิน ได้นานขึ้นนะครับ คือที่ผมคิดเนี่ยการใส่ปุ๋ยน้ำเนี่ยครับ บนผิวดินเนี่ยมันก็จะมีการสูญเสียจากการระเหย บ้างนะครับสูญเสียจากการไหลออกจากโคนต้นบ้างเพราะว่าพื้นพื้นที่ของผมเนี่ยพื้นที่ดิน slope ลงไปข้างล่างด้วยนะครับ มันจะสูงอยู่บริเวณหน้าบ้านแล้วก็ slope ลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นการสูญเสียของปุ๋ยน้ำในการลาดลดโคนต้นบนผิวดินเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยลองคิดวิธีนี้นะครับว่า ผมจะทำท่อส่งปุ๋ยนะครับ เพื่อจะเก็บกัก ปุ๋ยน้ำของผมเนี่ย ให้อยู่ในท่อนี้แล้วก็ค่อยไหลซึมลงใต้ดินนะครับ ไหลซึมลงชั้นผิวใต้ดินแล้วก็เก็บกักปุ๋ยน้ำไว้ใต้ดินนะครับได้นานขึ้นแล้วก็ รากของเจ้าทุเรียนเนี่ยก็ สามารถดูดซึม ธาตุอาหารจากปุ๋ยน้ำได้อย่างเต็มที่นะครับที่ผมคิดไว้แล้วก็แต่ก็เป็นการทดลองนะครับเพราะว่าผมก็ทำเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับ ท่อส่งปุ๋ยนะครับก็ลองดูนะครับว่าจะได้ผลเป็นยังไงนะครับ ต้องต้องต้องรอดูผลสักพักหนึ่งนะครับหลังจากให้ปุ๋ยไปแล้ว สองสามรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะปักท่อนี้ให้เพื่อนๆดูว่า ลักษณะการที่ผมทำ ท่อส่งปุ๋ยปักโคนต้นเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะปัก ตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ย สำหรับต้นอายุสามปีเนี่ยผมจะใช้ระยะห่างจากโคนต้นกับท่อส่งปุ๋ยเนี่ยแปดสิบเซนก็คือใช้ท่อตัวนี้เป็นตัววัดเลยเพราะว่าท่อตัวนี้ผมตัดความยาวแปดสิบเซนนะครับ เนี่ยผมวัดระยะ จากโคนต้นมาที่ยังนิดหน่อย นะครับแปดสิบเซนอยู่บริเวณประมาณนี้ นะครับ แล้วผมก็ปักท่อส่งปุ๋ยลงไปเลย ในการตอก ท่อนำเนี่ยใช้ท่อนำนำก่อนนะครับ ในการตอกท่อนำเนี่ยต้องใช้ไม้เป็นตัวรองตอกตรงปากท่อนะครับเพราะว่าไม่งั้นถ้าเราตอกค้อนโดยตรงเนี่ยปากท่อมันจะแตกนะครับ ก็ใช้ไม้รองท่อนำก่อนนะครับแล้วก็ต่อลงไป พอได้ระยะยี่สิบเซนเนี่ยก็บิดท่อขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงฝนตกชุกของ ทางภาคใต้นะครับแถบจังหวัดตรังเนี่ยฝนตกชุกมากนะครับเนี่ย พอ ผมเจาะแล้วก็บิดท่อดึงขึ้นมาเนี่ย ดินมันก็จะติดมาในรูท่อนำ ตัวนี้นะครับ ทีนี้รูที่เราเจาะเมื่อกี้จะเป็นรูกลวงแล้วแล้วก็สวม ท่อส่งปุ๋ยที่ เราเจาะ รูพรุนไว้เมื่อกี้นะครับ เอาตัวนี้สวมลงไปแทนในรูที่เราเจาะเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเคาะดินที่มันติดกับท่อนำนี้ออกก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเจาะอีกรูหนึ่ง แล้วก็ เดี๋ยวจะเอาท่อนำ เอาจากท่อส่งปุ๋ยนี้ลงไปเลยนะครับลงไปในที่เราใช้ท่อนำต่อเมื่อกี้ ก็ปักลงไป ตอกนิดหน่อยนะครับให้เขาแน่นหน่อย สักสองที ก็ได้แล้วนะครับเนี่ยได้หนึ่ง ท่อส่งปุ๋ยหนึ่งท่อแล้วหนึ่งด้านแล้วนะครับก็มาจ่ออีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ วัดออกมาตามความ ความยาว ท่อนี้เลยนะครับแปดสิบเซนนะครับ ก็วัดออกมาแปดสิบเซนให้มันเอียงทางนี้หน่อยให้เขาเยื้องกันเลย ตรงข้ามกันเลยนะครับ ระยะก็จะประมาณนี้ ก็ใช้ท่อนำเจาะเข้าไป ใช้ไม้รองตอกท่อนำเหมือนเดิมนะครับ กันปากท่อนำแตก ได้ระยะยี่สิบเซนที่เรามาร์กไว้ก็บิดท่อนิดหน่อยออกนะครับ ดินมันก็จะติด ท่อนำขึ้นมา ตรงนู้นก็จะเป็นรูกลวงแล้ว เดี๋ยวเคาะดินออกหน่อย เนี่ย เคาะดินออกนะครับท่อนำนี้ก็เก็บไว้ใช้ได้อีกนะครับ หรือเดี๋ยวผมอยากจะไปเสริมสักต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเจาะรูพรุนเจ้าวันนี้นะครับ เจาะเป็นท่อนำก่อนแล้วก็เอาอันนี้มาเจาะรูพรุนแล้วก็ตอกเป็นท่อส่งปุ๋ยได้งานหนึ่งนะครับ อันนี้ใช้ได้อยู่ แต่มันจะสั้นกว่าเพื่อนหน่อยนะครับเป็นเป็นเศษท่อเหลือผมนำมาใช้ นี่ก็ใช้ ท่อส่งปุ๋ยนี้ปักลงไปเลย ตอกให้แน่นนิดหน่อยนะครับแล้วก็อัด ขอบท่อส่งปุ๋ยนะครับนี่ก็ได้แล้วนะครับ ก็ได้ เสร็จแล้วนะครับท่อส่งปุ๋ย สองท่อนะครับสองท่อสำหรับต้นอายุ สามปีนะครับต้นทุเรียนอายุประมาณสามปีสามปีกว่านะครับ ระยะห่างจากโคนต้นก็แปดสิบเซนติเมตรนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยทุกต้นแล้วนะครับวันนี้ สำหรับการทำท่อส่งปุ๋ยใต้โคนต้นทุเรียนนะครับ ก็ ผมคิดว่าน่าจะ ช่วยได้พอสมควรนะครับสำหรับการให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยน้ำอะไรต่างๆที่จะกรอกลงไปในท่อส่งปุ๋ยหรืออาจจะเป็น ปุ๋ยเม็ดนะครับปุ๋ยเม็ดผมคิดว่าก็น่าจะพอ ใช้ได้นะครับใส่ลงไปในท่อนะครับแล้วก็รดน้ำตามลงไปรดน้ำตามลงไปเรื่อยๆให้ตัวเมล็ดปุ๋ยมันทำละลายค่อยๆทำละลายไปเรื่อยๆแล้วก็ซึมออก อทางรูพรุนที่ผมเจาะไว้เมื่อกี้นะครับก็คิดว่าน่าจะได้อยู่นะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวอาจจะทดลองไปเรื่อยๆนะครับดูผลตอบรับว่าเป็นยังไงสำหรับ การ ทำท่อส่งปุ๋ยในลักษณะนี้นะครับ หรือ fertilizer bypass นะครับ ที่ผมตั้งชื่อให้เขานะครับ ก็ ลองดูครับว่าผลตอบรับจะเป็นยังไง แล้วก็เพื่อนๆที่สนใจนะครับในการปลูกเพื่อการบริโภคในครัวเรือนนะครับก็อย่างที่ผมทำนะครับ เพื่อนๆที่มีพื้นที่ไม่มากนักนะครับพื้นที่บริเวณหน้าบ้านข้างบ้านหลังบ้านอะไรต่างๆก็ ลองหาพืชที่มีขนาดไม่ใหญ่โตมากนักมาปลูกนะครับเป็น กิจกรรมยามว่างนะครับหรือว่า ปลูกเพื่อเป็นผักพืชผักสวนครัวใช้บริโภคในครัวเรือนได้นะครับอย่างผมก็มีพื้นที่เหลือบริเวณหลังบ้านเนี่ยนิดหน่อยนะครับเหลือไม่เยอะนะครับพื้นที่บริเวณหลังบ้านเหลือเหลือไม่มากนักนะครับก็ปลูกรวมๆกันนะครับก็สามารถปลูกทุเรียนได้ไม่กี่ต้นหรอกครับเนี่ยก็ปลูกไว้ได้ทานแล้วทุเรียนแล้วก็ มีขนุนมีอะไรต่างๆผลไม้นะครับมะละกอปลูกได้ง่ายนะครับกล้วยอะไรต่างๆเนี่ยปลูกได้ง่ายมากนะครับ มะนาวผักเหลียงอะไรต่างๆเนี่ยที่อยู่รอบๆตัวผมนะครับก็ ไผ่อะไรไผ่ไผ่ลวกหวานนะครับคือพืชทุกชนิดในสวนเนี่ยผมถ่ายลงไปในช่องเกือบหมดแล้วนะครับที่ที่ที่อยู่ในสวนตรงนี้เนี่ยก็อยู่ในหลายๆ อี พี นะครับตอนนี้ก็ อี พี ที่ห้าสิบกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำ ระบบการจัดการ ในในสวนบ้างนะครับอย่างทำท่อส่งปุ๋ยทำระบบบ่อปลาอะไรต่างๆนะครับก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็ถ้าไม่ค่ำเนี่ย อาจจะ ต่อระบบน้ำบ่อปลาต่อนะครับเดี๋ยวถ้ามืดเนี่ยก็ค่อยทำต่อพรุ่งนี้นะครับ ครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆที่สนใจในการปลูกเพื่อการบริโภคในครัวเรือนนะครับฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับช่องสวนอาหารเพจ Facebook ชื่อเดียวกันสวนอาหารนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะครับเดี๋ยวมีคลิปตอนใหม่ๆก็จะจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ ครับเพื่อนๆครับตามสโลแกนของผมนะครับเพื่อนๆครับปลูกให้สุดหยุดซื้อกินครับเพื่อนๆครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนหน้านะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู พืชชนิดไหนในพื้นที่ปลูกผมก็จะสลับปลูกเนี้ยไปเรื่อยครับอาจจะได้พืชใหม่ๆมาพืชที่หายากนำมาปลูกใหม่นะครับหรือย้ายปลูกพืชที่มัน ขึ้นแล้วมันไม่เหมาะสมกับพื้นที่นะครับคืออาจจะร่มใบมันบังกันอะไรอะไรต่างๆเนี่ยพฤติกรรมเขาไม่ชอบใต้ร่มใบของต้นอื่นเนี่ยแล้วก็ย้ายปลูกเข้าไปนะครับย้ายปลูกพื้นที่สลับไปสลับมาอยู่ในสวนนะครับเพื่อให้เขาอยู่ กันแบบเกื้อกูลกันนะครับให้ให้เขาเจริญเติบโตได้นะครับ ครับเพื่อนๆครับในช่องของผมเนี่ยเพื่อนๆที่สนใจติดตาม อี พี อื่นๆเนี่ยก็สามารถพิมพ์ลงไปใน YouTube ได้นะครับ บี วาย by จุดสวนอาหารนะครับ by สวนอาหารก็จะมี อี พี อื่นๆอยู่ในช่องนะครับก็ตอนนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับลงไป อาทิตย์ครั้งบ้างสองอาทิตย์ครั้งบ้างก็ได้ห้าสิบกว่า อี พี นะครับตอนนี้ ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวไว้เจอกันตอนหน้านะครับวันนี้ขอลาไปก่อนเดี๋ยวตอนนี้จะเริ่มค่ำแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับเพื่อนๆครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ